Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามาอีกแล้วนะ <laughs> ก็ไม่ได้เลยนะผมเพราะว่าลีกกำลังดูเดือดเลือดพล่านเลยนะผมสำหรับตอนนี้นะ แล้วก็ยังเหลือแพ็คสำคัญสำคัญที่ผมยังต้องตีอีกหลายแพ็คเลยนะก็ว่ามันก็ต้องฟาร์มไปด้วยนะผมเพราะว่าเราใส่ฟรีไงแล้วอีกอย่างหนึ่งทรัพยากรก็เป็นสิ่งจำเป็นมากเลยนะครับผมอ่ะ mission อย่าลืมไปทำกันนะผมก็ใกล้จะจัดแล้วนะ เพราะว่าผ่านไปค่อนแล้วนะ <laughs> สำหรับแพ็คนี้นะผมเพียงคุณไฮบริดหรือว่า อีโวตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะผมก็จะลุ้นรับการ์ด hybrid collector นะผมอ่าเรียกว่าสุดจัดเลยคอลเลกชันไว้พี่ collector อ่ะก็อ่าการ์ดไฮบริดทั้งหลายนะผมแล้วแต่ว่าใครอยากจะได้ตัวไหนไปครอบครองนะผมอ่ะมา มากล่าวถึงแพ็กกันนะผมที่ผมค้างไว้เมื่อตอนเช้านะผมนั่นก็คือแพ็คนี้นะผมแต่ก่อนที่จะไปตีแพ็คอ่ะสรุปผลลีกของผมหน่อยแล้วกันผมก็หล่นลงมาแล้วนะผมอยู่ rank Dominator วู้ฮู้อันดับที่สามสิบเอ็ดนะผมมีแต้มอยู่เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่นะผมจากอันดับยี่สิบสี่ก็หล่นลงมาแล้วว่ะทุกคน <laughs> ดูผู้หลังท้ายหน่อยห้าร้อยห้าแล้วเหรอว้า เรียกว่าสุดจัดเลยทีเดียวแต่ผมยังไม่ตีนะผมลีกเพราะว่าผมเพิ่งตีไปเมื่อเช้านิดหน่อยนะครับผม <laughs> อ่ะแพ็คที่ผมอยากเล่นเลยพูดตรงๆเลยนะผมอ่า <laughs> อ่า New Challenge นะผมเพราะว่าผมได้เอา stegosaurus Gen สองออกมาแล้วนะผมผมก็ยังอยากได้อีกสักหนึ่งใบนะผมของใหม่ใครก็อยากได้ทั้งนั้นอัตรา drop ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะผมแล้วก็ข้างในก็ประกอบด้วยแบงค์เขียวสิบ สิบ สิบ สิบนะผมอ่ะลุยกันดีฝ่านะเราจะต้องเมตัวมันนะผมหนึ่งใบในเลเวลสิบนะผมโชว์คลาสเลย <laughs> เรียกว่าแข็งตึงเลยทีเดียวเราจะจัดการเป็นยังไงดีอ่าขอคิดดูก่อนนะว่าเราจะจัดการเป็นยังไงดีนะผมอ่าผมว่าสงสัยจะต้องมีตัวที่มันเก็บ stack ได้ว่ะทุกคนถ้าไม่มีตัวเก็บ stack ได้นี่สงสัยเราจะแย่ว่ะอาการนี้นะผมเราจะถ้าเราใช้เนื้อมันเปลี่ยนน้ำมาผมจะใช้คอมปี้ให้มันเปลี่ยนน้ำมาก็แล้วกันนะผมเมื่อมันเปลี่ยนน้ำมาผมก็จะใช้นุกสังหารมันนะห้ายกนะป๊อปคิดดีๆ <laughs> ห้ายกเลยเชียวนะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะเอ่อมีแค่ สองพันสี่ร้อย เท่านั้นนะผมผมว่าน่าจะล้มได้ไม่ยากนะผมจะเอาเจ้าตัวนี้ไปก็แล้วกันมีห้าเก้าเก้านะผมน่าจะไหวโลนโยในระดับหนึ่ง <laughs> เอ่อได้สิได้ดิต้องสู้ได้แล้วพอจากนั้นปุ๊บมันก็จะเหลือเนื้อกับพืชนะผมผมก็จะปะทะแหลกเลยนะผมจะเอาเนื้อไปสักตัวหนึ่งนะผม damage ไม่ต้องเยอะเชื่อเด damage ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ <laughs> เออน่าจะไหวแล้ววะผมว่าน่าจะไหวละ ใช้ได้ดิต้องสู้ได้ดิเลย เฮ้ยผมลืมไปอ่ะเราต้องเอาสเตโกไปด้วย <laughs> เริ่มเริ่มทุกคนตายแล้วถ้าอย่างนั้นเอาคอมปี้ไปไม่ได้แล้วนะผม สุดจัดเลยที่ยิงไหนวะสเตโกอยู่ไหนวะเนี่ย อ่ามีโอ้โหมีเจ็ดร้อยเองอย่างนี้จะไหวไหมเนี่ย <laughs> โจมตีปั้งก็ตายแล้วว่ะอ่าอย่างนี้แย่จะจัดเลยทีเดียวเราก็ต้องเอาอ่าอ่ะผมตัดสินใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมจะใช้แผนนี้นะไม่รู้ว่าจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะผมก็เสียห้าล้านเลยนะไปลุยกันดีกว่านะผมมา <laughs> เรียกว่าเป็นแผนที่เสี่ยงมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ stegosaurus gen สองนี่คือกระสอบทรายชัดๆเลยทีเดียว <laughs> ไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายังไงกระสอบทรายชัดๆเลยทีเดียวดูซิมันจะเปลี่ยนตัวน้ำมาไหมมันก็มีเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนตัวน้ำมานะผมไม่เปลี่ยนว่ะทุกคนโอเค ถ้าไม่เปลี่ยนอย่างนี้ก็สวยโลนอยู่เหมือนกัน <laughs> เอาแด้อ่าตะกี้มันโจมตีหนึ่ง ชิบหายแล้วชิบหายจัดๆเลยดีกว่ามันจะป้องกันไหมผมว่ามันไม่ป้องกันนะแต่ว่าเราจะไม่เหลือตัวแล้วนะไม่เหลือตัวไม่เป็นไร เอ้ยเอาแด้มาเลยชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายจัดๆเลยรู้งี้ป้องกันก็ดีโจมตีสามโอเค ยังอยู่ได้โอ้โหแล้วงี้เราจะล้มมันได้เหรอเนี่ย <laughs> เชื่อเลยว่าเราจะล้มมันได้เหรอเนี่ยอ่ามีหกไม่น่าไหวนะตาหน้ามันมีสามป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามนะผมแล้วก็เหลือไปสามอ่าเราจะได้มีเจ็ดนะผมเพราะว่าผมรู้ อ่าอันนิวชาเลนจ์เนี่ยมันไม่เก็บ stack อยู่แล้วมันโจมตีสามนะผมโอเค เอ้ยแต่เราเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้น <laughs> เราเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นเรามีสิทธิ์ตายนะเนี่ย อ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โจมตีห้านะผมแล้วก็เหลือไว้สองนี่เพื่อนเราจะรอดไหมมีเปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์รอดตายอย่าอยู่เลยนี่นะเอาเด้ ตายไหมเออให้พันหนึ่งนะผมไปแล้วด้วยสูตรนี้ <laughs> ไอตัวอันตรายก็ไปแล้วนะผมตัวเนื้อผมไม่กลัวเลยผมกลัวตัวน้ำที่อยู่ข้างล่างนั่นนะผมเรียกว่าเลี้ยงจัดมาอย่างสวยงามเลยทีเดียวนี่มันใช้สูตรกูเลย <laughs> โจมตีสามเออตายนะผม โซลินโซลินตายไปซะละมันไม่ได้อย่างนี้เด้เออเราจะต้อง ไม่ได้ว่ะเปลี่ยนตัวนะผมเพราะว่าเราจะมีตัวถ่วงไม่ได้ <laughs> เราจะมีตัวถ่วงไม่ได้ทำอย่างนี้นะผมโอเคมันป้องกันหนึ่งแน่ๆอ่าเพราะมันไม่เก็บ stack นะผมโอเค ทีนี้มาดูซิว่ามันจะโจมตีเท่าไหร่ <laughs> โจมตีสี่โอเคในที่สุดนี่นะเป็นไปตามที่เราคิดแล้วนะผมโอ้โหแข่งมากจัดมาแบบนี้จัดมาเหมือนกูเลย <laughs> นี่มึงเลียนแบบกูวะเนี่ยให้มันได้อย่างงี้มาเลยเจ้าสไปโนซาสุคัสโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะผมแล้วก็แอร์พันห้าเรารับได้สองทีนะผมหนึ่งสองมึงตายทีนี้ <laughs> กูเตรียมไว้อยู่แล้วไม่นะเอาตัวเก่งมาเลยนะเนี่ยให้มันได้อย่างนี้ดิโอ้โหเสียตัวแบบตัวเต็งไปสองตัวเลยนะยกแรกนะผมก็คือเสียอ่าไดเมโพดอนไปนะผมเอสไดเมโพดอนนะผมแล้วก็อ่าเสียอ่าสามจิ๋วไปหนึ่งชุดนะผมแล้วสามจิ๋วเก่งด้วย <laughs> ไอ้ไม่ได้อย่างงี้ดิมึงตายโอ้ยกว่ากูจะคิดแผนนี้ได้กินเวลาไปเยอะเหลือเกินผมตัดออกไปนะผมนั่งคิดอยู่ประมาณสักสิบนาทีได้นี่แน่นี่แน่นี่แน่ไป ช่วยไม่ได้มันต้องเอาตัวถ่วงมาตัวหนึ่งนะผมโอเค แล้วต้องเอามาสองตัว โดยที่ฝั่งนู้นจัดเต็มเลยนะ <laughs> เรียกว่าจัดเต็มเลยทีเดียวเออถ้าอย่างงี้สิก็ว่ากันไปอย่างหนึ่งเออก็มีตัวถ่วงอีกแล้วโอ้โหมึงจะจัดเต็มไปไหนเนี่ย <laughs> เออยกสองนะผมอ่ะซื้อออกมานะผมสี่สิบเอ็ดแบงค์นะโอเคอ่ะเนี่ยผมใช้สูตรเนี้ยหลังจากที่ผมได้คิดกันกองมานานแล้วแต่ว่าสูตรเนี้ยแหละเจ๋วแจ่มสุดๆ <laughs> มาลุยกันดีกว่านะผมห้าล้านอีกแล้วโอ้โหแล้วเรามีตัวถ่วงตัวนึงโอ้ฝั่งนู้นจัดสุดจัดเต็มเลย <laughs> ไอ้มาได้อย่างงี้เนี่ยอ่าไม่ป้องกันนะผมเพราะป้องกันไม่อยู่แน่ๆเก้าร้อยนะผมโอเคมาเลยกูมีโรดิกัสนี่แหละที่จะปราบมึง <laughs> มาโจมตีสองโอเคโรดิกัสรอดนะผมเอ้ยตายไปตัวหนึ่งสิไม่ใช่รอดโอเคแต่ว่ามันก็โอเคผมต้องการให้มันโจมตีอย่างเงี้ย <laughs> ถ้ามันไม่โจมตีอย่างเงี้ยเราแย่นะผมดังนั้นโจมมาเลยไม่เท่าไหร่ใส่ให้เต็มเปลี่ยนตัวจริงๆด้วยนะผมอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิดโอเคโจมตีหนึ่งนะผมโรดิกัสเอ้ยยังอยู่ได้โอเคมาทีนี้เก็บครบแล้วนะผม stack <laughs> มีโอกาสชนะแล้วทุกคนถ้า stack เต็มแล้วก็เพราะฝั่งนู้นมันไม่เก็บ stack แน่ๆนะผมจาก A New Challenge ที่ผมผ่านมาทั้งหมดนะผมเอ้ยเอาแด้ มา ทีนี้แหละมึงตายเปลี่ยนตัวไปอินโดมินัสเร็กซ์ ไม่ได้ต้องใช้ซะหน่อยตัว signature โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามดีนะว่ามันไม่มีเยอะเท่าไหร่นะผมแล้วอ่าผมรับ แปดเลยนะ พันแปดนี่เรารับได้ทีนึงว่ะอ่าหนึ่งสองโอเคแล้วเหลือไว้สองนะผม <laughs> ตาย นี่นะเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนนุกมาแน่ๆนะผมเปลี่ยนนุกมามันมีแค่สามนะผม แต่ว่าเรามีตัวรอง damage สองตัวนะดังนั้นอินโดมินัสเร็กตายไม่ได้นะผม <laughs> เรียกว่าตายไม่ได้เปลี่ยนตัวมาจริงด้วยมีพันแปดนะผมโอเค <laughs> เดี๋ยวฉันจะใช้โลดิกัสเนี่ยแหละจัดการเนี่ยแกฉันนึกอยู่แล้วแหละว่าแกจะต้องไม่โจมตีฉันดังนั้นเอาตัวนี้ไปก่อน <laughs> เอาตัวนี้ไปก่อนโอเคแล้วก็เก็บ stack ให้ครบนะผมนี่เดี๋ยวเผื่อโลดิกัสจะตัวเพิ่มออกมานะผมมา <laughs> แกมีห้าอุ้ยมันเก็บ stack ด้วยอ่ะตายแล้วมันมีห้านะผมโจมตีห้าโอเคโลดิกัสได้ออกโรงแล้วเออตายไปแล้วนะผม stegosaurus gen สองเสร็จโกแล้วทีนี้ <laughs> โลดิกัสแก้แค้นเห็นไหม มีน้อง เอฟ ซี บอกว่าถ้าเกิดฝั่งเราตาย แล้วถ้าเกิดมันออกมาเองอ่ะอ่าตัวจะเพิ่มไม่เพิ่มนะครับผมนี่ไงเห็นชัดเจนนะผมก็ตัวเราตายนะผมแล้วก็ถามว่าถ้าออกมาชนะธาตุตัวจะเพิ่มก็ไม่เพิ่มนะผมเห็นไหมแสดงว่าเกม bug ใช่ไหมอาการนี้อ่านี่ถือว่าผมทำให้ดูแล้วนะผมก็คืออ่าฝั่งเราตายหนึ่งตัว แล้วถ้ามันออกมาเองเห็นน้อง เอฟ ซี บอกใช่ไหมมันก็จะ แบบว่าพวกสามจิ๋วเนี่ยมันจะเพิ่มตัวใช่ไหมไม่เพิ่มนะครับนี่คือหนึ่งนะนะสองก็คือออกมาที่ชนะธาตุก็ไม่เพิ่มนะผมเห็นไหมชัดเจน <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โจมตีห้ายังล้มไม่ได้เหรอต้องโจมตียันหกเลยนะผมแต่เหลือสองพอแล้วนะ <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะ เรียบร้อยสี่พันใช่ไหมขยี้ให้เละ <laughs> อุ้ยสี่พันหกเลยเหรอเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่มันก็โจมตีเราจะจัดเหมือนกันนี่ไงโจมตีสามนะผมเรียกว่าผมเลยบอกว่าชนะแล้วยังไงล่ะ <laughs> เอื้อตายไปเพราะว่าอินโซมินัสเร็กนี่มีเก้าร้อยกว่าก็เพิ่มอีกนะผมมีพันสี่แล้วโอ้โหเรียกว่าสุดจริงๆไอ้พวกนี้บ้าบอที่สุด อัน new challenge แม่งแข่งว่า Clash of Titan อีกเหรอเรียบร้อยนะผม ชนะแล้วว้าว อ่าการที่เราจะได้การ์ดใบใหม่สักใบหนึ่งนี่มันช่างยากเย็นแสนเข็ญอะไรขนาดนี้ โอ้โห <laughs> เอ้ยเหนื่อยใจเลย <laughs> เหนื่อยใจเลยเออแต่ไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะมีสองแท่นนะผมโอเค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 พอไหวอยู่นะผมอ่าเอาตัวมันออกมาก่อน <laughs> อย่างนี้พอได้อยู่พี่จัดให้ได้อย่างเงี้ยโอ้โหตายแล้วผมทำไงดีวะเนี่ย <laughs> ผมทำยังไงดีวะเนี่ย อ่ะผมได้ทำการคิดเซตนี้ขึ้นมาอีกแล้วนะผม ใช้เวลาคิดจัดๆโหตียากกว่า New Challenge คราวนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ยเหมือนแกล้งกูชัดๆเลยทีเดียวไปลุยกันดีกว่านะผม ก็เรียกว่าไม่พูดถึงเวลาเลือกตัวนะผมเพราะว่าโอ้โห ดูมันทำกับผม <laughs> มันธาตุตรงข้ามไงมันมีสองธาตุก็จริงนะผมแล้วก็เราต้องมีตัวถ่วงตัวหนึ่งด้วยแล้วตัวถ่วงก็เก็บ stack ไม่ได้นะผมโอ้โหอะไรกันวะเนี่ยเล่นว่าเล่นขยี้กูชัดๆอย่างเงี้ยเอ้ย <laughs> คอมปีพิฆาตไปแล้วหนึ่งตัวนะผมหนึ่งสองหนึ่งโอเค จะไหวไหมเนี่ยอาการนี้ <laughs> ดูท่าดูแววแล้วไม่น่าไปลุ่งไปรอดโจมตีหนึ่ง เอ้ยเอาแด้ก็ยังพอไหวอยู่คอมปี้ยังมีชีวิตครบนะผมดังนั้นเปลี่ยนตัว <laughs> คอมปี้มีชีวิตครบต้องเปลี่ยนตัวทันทีอ่ามีสามนะผมโอเคนั่นนะป้องกันหนึ่ง <laughs> แกก็มีแค่สามเท่านั้นอุ้ยมันรู้จักแบบว่าโจมตีแล้วป้องกันด้วยอะ โจมตีสามโอเคอย่างนี้มีแววชนะแล้วนะผม สุดจัดจริงๆ <laughs> ไอ้มันได้อย่างเงี้ยอ่ะมา โจมตีเข้าไป มันหมด stack ไปแล้วใช่ไหมโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามอุ้ยสบายตัวนี้มีพันห้าเรารับได้ทีหนึ่งนะผมแต่เราจะรับไหม ผมว่าเราต้องรับไหม ไม่น่ารับนะอันตรายเกินไป <laughs> ไม่น่ารับนะอันตรายเกินไปเอ่อหนึ่งสองสาม ผมว่าผม รับไหมพันห้าเลยนะ เลือดลดไปครึ่งหนึ่งนะรับก็ได้รับทีหนึ่งมา อืมไม่นะเอาเด้ตายนะผม มาเลยบาเกเรียน บาเกชีโซลัสโอ้โหน่ากลัวมากเลเวลสิบเอ็ดเท่านั้น ไม่โจมตีโอเคนี่แหละที่กูรอคอยเลือดเต็มนะผมเปลี่ยนตัวดูนี่คอมไอ้คอมปี้มาแล้ว ซ้ำ <laughs> ไม่เพิ่มนะผมผมตกใจนึกว่าตัวจะเพิ่มนะผมโอเคไม่เพิ่มก็ไม่เป็นไร <laughs> แต่ชีวิตกูยังเหลือเยอะเหลือเกินมีหกแล้วว่ะเฮ้ยมันเก็บ stack ด้วยว่ะทุกทีมันไม่เก็บ stack นะผมชิปแล้วโจมตีห้าด้วยตายแล้วกูเออมันเหลือหนึ่งเจ็บโจกทีนี้แหละอันตรายมากเปลี่ยนตัวนะผมมา คอมปี้จะล้มได้หรือวะ <laughs> เรื่องมันมีเท่านี้แหละโจมตีหนึ่งโจมตีสองอุ้ยดีนะเลือดมันไม่เยอะนะผมโจมตีสามอุ้ยโชคดีไปเลือดมันไม่เยอะนะผมเออแล้วเราก็ยังรับได้ทีหนึ่งนะหนึ่งสองเออหนึ่งสองสามเหลือหนึ่งโอ้โหคำนวณจะจัดเช้าเช้ากูยิงหัวไม่แล่นอยู่นี่นะเอาเด้มาเลย <laughs> ดูสิถ้ามันโจมตีจบแต่ถ้ามันไม่โจมตีเอาคอมปี้มาเล่น <laughs> เรื่องมีเท่านี้อ่าไม่โจมตีนะครับผมเสร็จเราสิอย่างเงี้ยเอาแด้เราก็คอมปี้มาเล่นนะผมตัวเพิ่มไหมก็ยังไม่เพิ่มเห็นไหมทุกคนผมบอกแล้ว <laughs> แล้วชนะธาตุด้วยเออแต่อันนี้เราเปลี่ยนเข้านะผมโอเค ก็โอเคอยู่ก็เห็นอยู่ <laughs> มา มีหกนะผมปกติมันจะไม่เก็บ stack นะสำหรับอ่าแพ็คนี้นะแต่วันนี้มันเก็บ stack รัวๆเลยว่ะโจมตีสามนะผมแต่ผมชนะแล้วนะผมอุ้ยโอ้โห เออได้อย่างเงี้ยแล้วงี้ทุกคนตีนี่ผ่านกันไหมสำหรับ Clash of ไม่ใช่ Clash of Titan อ่า A New Challenge เนี่ย แต่ผมผ่านแน่อาการแน่นี่นะผมจะพยายามผ่านให้ได้เอ้ยกระเด็นกระดอนไปเลย <laughs> ยกที่สามก็ผ่านไปนะผมโอ้ยังเหลือต้องสองยกแน่เออให้มันได้อย่างนี้เด้ได้เจ็ดสิบห้านะผมยังเหลือต้องสองยกแน่ทุกคน อ้าอีกแล้วเหรอเนี่ย <laughs> อีกแล้วเหรอเนี่ยเออเราจะทำยังไงดีวะเฮ้ยไม่ยากนะอันนี้ไม่ยากนะผมเราต้องมีเนื้อสักตัวหนึ่ง <laughs> ฉันคิดไว้อยู่แล้วเนื้อมันก็ต้องมีเออไม่มีแล้วว่าหมดแล้ววะอาแกน <laughs> อาการนี้เนื้อหมดแล้วอะเนื้อสามจิ๋วไม่น่าเหลือแล้วนะดูจากอาการนะผมเออคอมปี้ก็ไปแล้วอ่ะยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะผมอ่ามีเนื้อปุ๊บนี่เราต้องมีเนื้อว่ะ <laughs> เราต้องมีเนื้อนะดูจากอาการแล้วเราต้องมีเนื้อนะผมแล้วมีเนื้อที่ทรงพลังด้วยเราก็จะเอาเป็นแอร์โคไปก็แล้วกันนะผมโจมตีดุดุหนักๆหน่อยเพราะ สี่พันห้าร้อย เลยนะเยอะมากเลยนะผมสำหรับอินโดมินัสเล็กนะผมเราต้องเอาเนื้อไปแหละเพราะว่าเนื้อไม่แพ้เปรียบใครนะผม <laughs> แต่เอาน้ำไปแพ้นกไงเรื่องมันมีแค่นี้มันจะเปลี่ยนตัวมาไม่เปลี่ยนตัวมาผมก็ไม่สนใจนะผมแล้วก็แอร์เราต้องมีตัวพระเอกของเรานะผมต้องเรียกว่าเป็นพระเอกแล้วแหละเอาไปทุกครั้งนะผมมาลุยกันดีฝ่ายนะผม มาอันนี้เลือกไม่ยากเท่าไหร่ <laughs> อันนี้เลือกไม่ยากเท่าไหร่ทุกทีนี่หงอยเหงาอยู่งั้นอ่ะอ่าเก็บ stack ไว้หนึ่งนะผมโอเค จะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าผมว่ามีสิทธิ์ไม่เปลี่ยนผมเพราะว่าดูจากท่าแล้วมันไม่ค่อยเปลี่ยนเลยนะผม <laughs> เพราะว่ามันโอ้โหมันเหนือกว่าเราเยอะมันจะเปลี่ยนทำไมอ่ะเรื่องมันมีเท่านี้นะผมถึงเราจะเป็นกินเนื้อก็ตามหนึ่งสองเหลือหนึ่งนะผมโอเคพยายามรอดไปให้ได้ซาลิโทเลน <laughs> ฉันหวังในตัวนายเปลี่ยนตัวมาแล้วนะผมโอ้โหโดมินัสเล็ก gen สองเลเวลยี่สิบเก้าโหดมาก โจมตีหนึ่งเอ้ยยังอยู่ได้สบายเอ้ยยังอยู่ได้สบายอย่างนี้เรากำจัดจุดอ่อนตัวเราเองก่อนดีกว่าไหมอันนี้สองพันสองนะผมอ่า เราจะเปลี่ยนตัวนี้ไปตายแล้วเหลือของปีไว้ดีกว่า อ่าเหลือผมว่าเหลือนี่ไว้ดีกว่ามีประโยชน์ป่ะโอเคตัวนี้ประโยชน์น้อยป่ะ <laughs> เราต้องเลือกเป็นตัวตัวนะผมเออเพราะยังไงยังเหลือสองชีวิตนะผมอันนี้มีชีวิตเดียวโดดๆแล้วสู้ใครไม่ได้ด้วยโจมตีสามนะผมผมตายเออเรียบร้อยเออไม่ใช่คอมปีนะอ่าชิโนเซริทรินนะผมชื่อเรียกยากชิบหาย <laughs> มา โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามว้ายสบายแล้วนะผมสองพันหนึ่งเลยเหรอเยอะไปไหนเนี่ยสองพันหนึ่งเราป้องกันหนึ่งป้องกันสองนะผมยอมเจ็บทีนึงน่าจะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มาตายอย่าอยู่เลย นี่นะอินโดมินัสเล็ก ครั้งนี้แอร์โคมต้องเฉิดฉายเว้ยไม่ใช่แกอินโดมินัสเร็กซ์มาเลย ต้องเปลี่ยนตัวแน่ๆ ไม่เปลี่ยนว่ะท้าสู้ท้าชนเลยอะโอ้โหให้มันได้อย่างงี้แหละอ่า มันเหลือสองใช่ไหม มันเหลือสองเราต้องโจมตีมันสี่นะ โจมตีมันสี่แล้วเราจะไหวไหม <laughs> โจมตีมันสี่แล้วเราจะไหวไหมเนี่ยสาม เราไม่ถึงสามร้อยนะเว้ยเฮ้ยไม่ได้นะไม่ได้นะอาการนี้เปลี่ยนตัวนะผมเพราะว่าเราชนะธาตุแค่ตัวเดียว ตัวหลังเนี่ยเราเหลือ damage แค่ร้อยฝ่าๆนี้ไม่ไหวนะผมโอเค อันแน่ <laughs> ป้องกันสองจริงๆด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราแอร์โคเราจะตายนะผมเมื่อแอร์โคเราตายคือจบเลยนะเห็นไหมเราเหลือแค่สองร้อยยี่สิบสี่เท่านั้นนะผม โจมตีโจมตีสามโอเค นาทีชนะมาแล้ว <laughs> นาทีชนะมาแล้วทุกคนอืมเปลี่ยนตัวทันใดเอาสม ขย้ำมันให้เละ <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองแกละน่ากลัวที่สุดตัวอื่นไม่มีใครน่ากลัวหรอกมา damage มันเยอะมากไงถ้ามันโผล่มานี่เอ้ยต้องรีบกำจัดทันทีถ้าไม่รีบกำจัดนี่เราเรียกว่าไปเฝ้ารากกล้วยที่อยู่ข้างหลังเลยไหม <laughs> ข้างหลังมีต้นกล้วยเป็นดงเลยทีเดียวมา เอ้ยโจมตีสี่รับได้สบาย อ้ามา <laughs> จัดการมาเลยแอร์โคลูกพ่ออย่าเอามันไว้ด้วยท่าไม้ตายสุดมหัศจรรย์ <laughs> ไม่มหัศจรรย์หรอกธรรมดานี่แหละตายงำสองหมื่นหกเรียกว่าความแค้นนี่พังพลูออกมาทันที ชวนเจ็ดสิบห้าโอ้โหดีใจมากเลยยกสุดท้ายแล้วนะผมเรียกว่าโอ้โหลูกผีลูกคนจะจัดเอาอีกแล้วท่าตรงข้ามอีกแล้วนะผมแล้วมันเอา stegosaurus เจ็ดสองมาเย้ยผมด้วยบ้าที่สุดเลยทีเดียวเราจะเอาเนื้อมานะผมมีเนื้อไหมเนี่ย <laughs> กูว่าไม่มีแล้วน่าจะมีพืชเฉยๆนะผมเออเราต้องใช้ ใช้อะไรอ่ะใช้พืชจัดการมันเออใช้พืชจัดการมันก็ได้จัดการมันแม่งให้หมด <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราใช้ตัวพืชไปชนก็ได้อ่าเฮ้ยใช้พืชไปชนเดี๋ยวเราใช้นี่เลยโดโดก็ได้ใช้โดโดนะผมโอเคโดโดพอมี damage อยู่นะผมแล้วก็พอมี เราใช้เนื้อไม่ได้เพราะมันมีน้ำอันตรายมากดังนั้นเราต้องใช้น้ำเท่านั้นนะผมใช้น้ำตัวนี้เอ้ยเอาให้สุดเลยเอาให้จัดเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วมีเลือดซะหน่อยนะผมแล้วก็อ่าตัวมันอยู่ไหนเนี่ย อ่ะเจอแล้วนะผมสี่สิบเอ็ดออกมาตึมโอเคใช้สูตรนี้แหละไปลุยกันดีฝ่ายนะผม รู้สึกเหมือนตัวเดียวพี่คาดสี่ตัว <laughs> พี่คาดสามตัวยังไงทุกคนเอ่อไม่ต้องเก็บ stack นะผมคุณโดโด ได้บอกเอาไว้ว่าไม่ต้องเก็บ stack ก็ได้เราแข็งแกร่งขนาดนี้อีกัวโนสุแคนนะผมดูมันเล่นกับกูแต่ละตัว <laughs> เรียกว่าบ้าบอที่สุดอ่าไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นความแกร่งเรามันมีกูนึกแล้วว่าป้องกันไม่อยู่หรอก <laughs> ก็ดูเดี๋ยวมันมีต้องสี่แล้วอ่ะจะป้องกันอยู่ได้ไงโจมตีสี่นะผมโอเคโดนตีสี่เข้าไปยังอยู่ได้นะผม ถ้าเปลี่ยนตัวมาเราเสีย stack หนึ่งถ้าโจมตี อ่าโดนพันหนึ่งนะ โอ้แย่เหมือนกันนะเนี่ยเราต้องโจมตียันสี่เลยนะไม่เอาดีฝ่ายนะผมทำอย่างนี้นะผมโอเคมา เพื่อโดโดจะเพิ่มตัวนะอุ้ยป้องกันสามก็อยู่ว่ะลืมไปเลยเนี่ยไอ้โอเค ยังรอดมาได้ <laughs> เก็บชีวิตโดโดไว้เก็บชีวิตโดโดไว้เอ้ยเก็บชีวิตโดโดไว้นะผมเพราะว่ามีประโยชน์จะจัดโดโดนี่อะเก็บ stack ให้ครบนะผมป้องกันสามเอ้ยเอาแด้มาแซ่โอ้ยไม่เก็บ stack จัดๆนะมันมีหกแล้วว่ะทุกคนตายแล้ววะ <laughs> ตายไงโจมตีห้าเหลือหนึ่งเองโอ้โหอะไรจะฉลาดขนาดนี้เอ้ยไปแล้วสเตโกเจนสองของกู <laughs> ของมันยังอยู่แย่จะจัดอ่ามันเหลือหนึ่งนะจำไว้นะผมโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสี่นะผมเราต้องรับ damage ทีหนึ่งไหมผมว่าพยายามที่จะไม่รับ damage ดีกว่าดูจากอาการเจ็บจุกแน่ๆอ่าพันหนึ่งเลยนะเฮ้ยรับทีหนึ่งดีกว่าหนึ่งสองสามเอาไว้เปลี่ยนตัวเพราะพันเดียวเองไม่เท่าไหร่เรามีสี่พันสองนะผมไม่น่าเรียบร้อยลงไปนอนกองมา นี่แหละตัวที่กูอยากได้ <laughs> ให้เลเวลห้าสิบก็ดีอะดิให้มาเลย <laughs> อยากได้ตัวนี้จะจัดไม่โจมตีนะผมแต่ก็ไม่กลัวหรอกเรามีโดโดสักแห่อยู่แล้ว <laughs> เปลี่ยนตัวออกมานี่แหละนาทีนี้แหละจำเป็นต้องใช้โดโดละอ่านี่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 เก็บ stack ให้ครบมา <laughs> ป้องกันสองมีหกสินะเล่นสูตรหกอะทุกคน ปกติมันจะไม่ค่อยเก็บแต้มนะ New Challenge นะผมโจมตีหกเอาแล้ว <laughs> ชนะแล้วทุกคนว้าวชนะแน่ๆ <laughs> มาตะกี้สี่พันฝ่าฉันยังไม่กลัวแล้วแกฉันจะไปกลัวได้ยังไงเอ่อพันแปดหนึ่งสองสามเอาไว้เปลี่ยนตัว <laughs> รับได้สบายตายไม่นะเอาแน่ พลังโจมตีมันเยอะมาก เลือดมันก็เยอะจัดๆโอโตซูแคทนะผมโหดมากเลยทีเดียว regen ระดับสามแสนจะรุนแรงเอ้ยโดโดไม่ต้องฉันจัดการด้วยตัวของฉันเอง <laughs> เฮ้ยใช้ไม่ตายก่อนจ่ายดีกว่ามั้ยเออผมว่าใช้ไม่ตายก่อนจ่ายดีกว่าไม่ได้ว่ะมันความแค้นมันมีว่ะทุกคน <laughs> ความแค้นมันมีเอ้ยโดโดเพิ่มตัวทุกคน นี่ไงเปลี่ยนเข้าก็เพิ่มนะผมใครว่าไม่เพิ่มนี่ไง แสดงว่าเกมมันบั๊กไงไง <laughs> เอ้ย โอเคขอบใจโดโดมากทีนี้แหละไม่ตายต้องมาแล้วโดโด <laughs> มาเลยหมาน้ำปะทะหมาน้ำใครกันแน่ที่จะอยู่รอดจากตรงนี้อ่ามึงตายนี่แน่มันจัดจัดเรียบร้อยนะผม ชนะแล้ววู้ฮู้สุดจัด โอ้โหกว่าจะชนะได้ก็กินเวลาจัดจัดนะได้แล้วนะผม stegosaurus gen สามบาทว้ายได้สิบ <laughs> โอเค stegosaurus gen สอง แรม เจ ดับเบิลยู พันสามเลยเหรอเจ๋วแจมสุดๆอือหือก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะผมกับฟาร์มทุรักทุเลนิดหน่อยนะผมแล้วก็บทไดโนเสาร์ไปกาดเกลือนเลย <laughs> อ่ะก็พอที่ฝากนะสำหรับการต่อสู้ในครั้งนี้นะฝากเป็นกำลังใจให้พี่ป๊อปด้วยนะแล้วก็มีอะไรก็ฝากคอมเมนต์แม่งๆนะครับได้ตีแพ็คนี้กันไหมได้ stegosaurus gen สองกันไปครอบครองหรือเปล่านะอ่ะก็พอจริงแล้วนะก็ขอบคุณทุกคนเลยที่กดติดตามนะผมไปจริงแล้วนะ <laughs> See you again ทุกคนเฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟย